โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วฮะ ในคลิปที่แล้วเราเพิ่งจะตีบวกกันไปครับ แล้วก็ผมก็เพิ่งจะรับรางวัลโค้ดได้ <laughs> ถ้าใครได้ดูในแฟนเพจผมก็ลงวิดีโอตอนรับโค้ดสดๆแล้วนะ เฮ้ย ก็ว่าทำไมคนเขาบ่นกันจังว่าแบบเฮ้ยมันรับไม่ได้ ผมก็ถ่ายคลิปตอนรับให้ดู แม่งก็รับไม่ได้จริงๆนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ก็รับได้แล้วครับ เพิ่งจะเข้ามาฮะ เห็นแม่งอัปเดตอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังแล้วกัน ตอนนี้มาดูรางวัล จากกิจกรรมแชร์รูปรูปที่3ก่อนนะฮะ นี่ คัดนักเตะ100ชื่อครับ PU10 ครับ จุดนี้ ยอมรับ โอเค ดูกัน นี่ฮะ2ใบ โอ้โห เมื่อวานครับเราตีบวก ตัวอะไรวะ เตเบสบวก5แล้วก็มาดูดี้บวก6ติดไปครับ เรียกได้ว่าดวงมาจริงๆ ฉะนั้นวันนี้เราต้องได้ของดีครับ ผมบอกเลย นะ อ่ะใครทักมาวะ พี่ครับ <laughs> สักครู่นะฮะ ว่าไงครับ อ๋อ เขามาขอแท็กติกผมครับ ได้ครับ ทักมาในเพจนะครับ จะส่งให้ โอเค จบแค่นี้ก่อน จะเปิดการ์ดเดี๋ยวพึ่ง โอ้โห ทักมาตอนนี้ อ่ะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้มันต้องมา ผมรู้สึกได้ว่า พลังงานบางอย่างมันไหลแผ่ซ่าน ผมจะใช้สูตรอะไรเดีย กดเข้าไป กดเลือก แล้วเปิดพร้อมกัน2ใบเลยครับ ไม่ต้องรีรอบ้าบออะไรครับ กดเข้าไปครับ ต่อไป และ เปิด2ใบนะครับ โอ้โห โอ้แสงมาฮะ โอเค โอเค สูตรบ้าบออะไรไม่มีครับ กดเปิดได้เลย ผมบอกแล้วครับ มันต้องมา โอ้โห ริคาโด คาวาโยครับ ตัวละ 440,000 นะ แล้วก็ดานิเอลเวสครับ PU10 ครับ ตัวละ 4.5 ล้านครับ ซึ่ง โอเคเลย ผมว่าใช้ได้นะ ตัวนี้ผมอาจจะ ขายหรือใช้ดีวะ คือในทีมผมอะครับ มีเอาเวสอยู่ทั้งหมด 2 ตัวแล้ว มีเอาเวส W เอาเวส 11 แล้วก็เนี่ย มีเพิ่งมีเอาเวส U10 เนี่ย โอ้โห คือดู stat คร่าวๆมันก็โอเคนะครับ เอาเวส U10 เนี่ยผมขอดูหน่อยฮะ นี่ฮะ โอ้โห ความเร็ว 82 speed ต้น 85 ครับ ก็โอเคเลยแหละ แต่ผมก็มีเอาเวสปี 11 แล้วครับ เป็นตัวสำรองนะ แล้วก็เอาเวส PW ฮะ ก็ใช้ได้ แล้วก็มีเอาเวสนี้มาอีก ก็คงจะเก็บไว้ตัดสินใจครับ แต่ว่าวันนี้ของฟรีเราได้ 4 ล้านอ่ะ บวกกับอีก 4 แสนกว่าๆก็โอเคนะ ไม่แย่ ไม่แย่ อ่ะ ใครได้อะไรก็มาแชร์กันได้นะครับ เดี๋ยวผมลงไว้เฟซบ้าเลย Facebook ของผมจะลงไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ ใครได้อะไรก็ลองมาแลกเปลี่ยนมาลองมาดูแลกเปลี่ยนกัน อะไรวะเนี่ย จากการสตาฟโอเค <laughs> อยากรู้เหมือนกันสตาฟเป็นไง เราค่อยดู อ่ะเขาทักมา ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เฮ้ยพิมพ์ก่อน ไม่เป็นไรเจ้ โอเคครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมครับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมากฮะเพราะว่าเราได้แสงแล้วไงฟินแล้วของฟรีใครไม่ได้แสงนี่ตุ๊ดครับ เดี๋ยวเหมือนคลิปที่แล้วกูก็ไม่มีแสง <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรขอบคุณทุกคนที่รับชมครับก็ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามช anel ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามไปเล่นกิจกรรมใน Facebook Fanpage ผมด้วยนะครับลองไปคลิกที่ด้านล่างได้เลยครับมีกิจกรรมอยู่ กิจกรรมก็อะไรวะแข่งครับแข่งแลกบัตรทูมันนี่ฮะหมดเขตวันศุกร์นี้นะใครยังไม่ได้ครับไปร่วมกิจกรรมก็ลองไปดูครับรับรองว่าสนุกแน่นอนขอบคุณที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ